ในรุ่นของเคสี่
เช็คทีสูบทีเช็คทีสูบที
ครับ รถบ้าน สามพัน
เริ่มรุ่นใหม่แล้วนะครับขยับรุ่นแล้วนะครับถูกต้องไหม
ใช่ครับถูกต้องครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วเป็น
โบต้มนะ
K สี่ ครับ Street Drag King ครับรถบ้านเทอร์โบ สามพัน ครับในรุ่นนี้ชั่งน้ำหนักที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ
นี่นะเทอร์โบขันในวันชิงในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าขยับขึ้นมาในรุ่นนี้เนี่ยเป็นเทอร์โบ สามพัน แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องอยู่ในพิกัด
เก้า
เก้า ไม่เกิน เก้า แปด
ถูกต้องครับ
ประมาณนี้ไหมพี่วัด
ใช่ครับเกินเลยนิดหน่อยถ้ามีอะไรผิดเพี้ยนไปก็น่าจะประมาณ
นะ และเยอะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะรถบ้านที่ไม่ใช่รถบ้าน
ใช่ครับรถบ้านไม่ใช่รถบ้านครับ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ เอ ดูกับแบงค์ของสามบี
ดูจังหวะที่ปาเล่นครับยังมีทรงอยู่ครับยังไม่ยกคันเร่งครับ
ครับ เอ เก้าจุดแปดสองสามเก้าจุดเก้าแปดหนึ่ง
นี่ครับรถคัสซีหักวิ่งเก้าจุดเก้านะครับ
สองร้อยสามสามสองร้อยสามสิบเอ็ด
เมื่อวานนี้นำรถตรวจสภาพครับเอาขึ้นรถสไลด์มา
แท็ก A เก้าจุดแปดสองสาม
เอาเชือกดึงท้ายดึงอะไรเรียบร้อยครับแล้วก็วิ่งมารถสไลด์ตกหลุมครับคัสซีหักครับ
เก้าจุดเก้าแปดหนึ่งแท็ก บี
แล้วเป็นไงครับพี่
เอากลับไปอู่ครับไปเอามาดูคันนี้ครับ
เลนนี้ครับหมายเลขสองศูนย์สี่ครับสุเมธเวียงจันทร์ครับตองหนึ่งคัตติ้งครับก่อใหญ่
โอ้โห เสียดายครับหนึ่งสี่แปดสองด้วย
เรียบร้อยครับเกียร์ไม่เข้าครับตอนนี้ครับ เก้าจุดเจ็ดศูนย์สามครับตัดออกครับเดอะบัสของลาดบุรีครับ
หนึ่งหกศูนย์สี่
เก้าจุดหกแปดเจ็ดครับเอาละครับ
เก้าหกแปดเจ็ดครับเก้าจุดหกแปดเจ็ด สองร้อยสามสิบแปดครับ เดอะบาร์ช็อปราชบุรีครับ
ลาดบุรี
ศาสตร์ออมครับ คันนี้ครับกับอู่ช่างฤทธิ์หนองจอกครับ
ไปครับครับวันแรกไม่มีเวลา ไม่มีครับ
ส่วน
เก้า
ทางด้าน track B ครับเป็นทีมงานเบียร์บางใหญ่ครับหรือเบียร์กาลาดครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด โอ้ยหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับ
โอ้ track A ก็ไม่ดีแล้วครับ
แท็กบีสิบจุดหนึ่งสองสองครับ
รันแรกดีกว่าครับเบียร์กาลาดแล้วโอ้โหแท็กเอวุ่นวายครับพี่
สองร้อยสามสิบสอง
วุ่นวายเลยครับออกไปออกสองแล้วยัดสามว่าวครับปล่อยไหลดีกว่าครับ
รัน เลนเอครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดห้าครับสุภเวชอชิระชุมพรครับตั้มสุราเอกจีนวรพัฒน์ฟาร์ม เอ็ม เอส อาร์ เลนบีครับ เป็นหมายเลขหนึ่งแปดห้าครับศักดิ์สิทธิ์สุวรรณพัฒน์ครับ
ฉีดฉีดขนาดนี้ฉีดปากกูเลยดีกว่าเลิกเลิก เดี๋ยวจบจากคู่นี้นะครับเอ่อทีมงานกรรมการครับไป ดูใน track นะครับมีเพื่อนแจ้งมานะครับ track A มีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับหล่นอยู่ใน track ครับถ่ายรูปส่งมาให้แต่ผมซูมแล้วไม่เห็นนะครับ
ตัวใหญ่ตัวเล็ก หมายเลขสี่
เอาครับเดี๋ยวดูครับ track A ครับตั้มสุราเอกจีนครับเวลาพักความสปีดออยช่วงล่างนี้
หนึ่งหกสี่หนึ่ง
ไปครับเอสองเก้าวิธีอะไรแท็กออกห้าครับ เก้าจุดเจ็ดสองเจ็ดครั้บ
เกาเจ็ดสองเจ็ด
เร็วกว่าเดิมครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับกับสุราเอกจีนครับจอดแล้วครับ
สองร้อยสามสิบเจ็ดครับ เก้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหก
เฮ้ยเขาถอยได้เขาถอยได้
จอดไม่ธรรมดา
สี่หนึ่งครับ
ไม่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
แล้วถอยด้วย track A track A ไปดู
สองร้อยสามสิบเจ็ด
track A หน่อยมีน็อตไปไปไป
เขาตกใจน็อตเมื่อกี้พี่บอกว่ามีน็อตอยู่เขาเลยถอยกลับมา